สวัสดีค่ะ การปลูกผักในระบบไฮโดรโปนิกนะคะ สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องวัดเป็นประจำทุกเช้านะคะ คือค่า pH ค่ะ ซึ่งเป็นค่าที่บอกความเป็นกรดด่างของน้ำในระบบนะคะ เครื่องมือที่ใช้วัด pH นะคะ ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ คือ pH meter นะคะ เป็นเครื่องมือที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ และมีความคลาดเคลื่อนค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ ต้องหมั่น calibrate หัวโพบบ่อยๆนะคะ เพื่อลดการคลาดเคลื่อนค่ะ 2 นะคะคือเป็น pH drop test ค่ะ เป็นเครื่องมือที่สะดวกง่ายและมีราคาค่อนข้างไม่แพงค่ะ ใน 1 ชุดเนี่ยราคา 50 บาท จะประกอบด้วยฝาที่ใส่น้ำในการทดสอบนะคะ 2 ก็คือเป็นน้ำยา pH ค่ะ 3 ก็คือเป็นแผ่น color chart ค่ะ ค่ะ งั้นเราก็มาดูการทดสอบน้ำกันเลยค่ะ 1นะคะ เราก็จะใส่น้ำเป็นครึ่งฝานะคะ 2 เราก็จะหยดน้ำยา pH นะคะ ลงไป 1-2 หยดนะคะ แล้วเราก็เทียบสีนะคะ สีที่ได้นะคะจะอยู่เป็นสีม่วงเข้มนะคะ จะอยู่ที่ 6.8 นะคะ ก็แสดงว่าน้ำในระบบเนี่ยมีความเป็นด่างมากนะคะ ซึ่งไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชนะคะ น้ำที่เหมาะสมต่อการปลูกพืชนะคะ จะมีค่า pH ที่อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ค่ะ เราจะแก้ไขน้ำที่เป็นด่างโดยการใช้กรดเติมลงไปนะคะ คือกรดไนตริกค่ะ งั้นเราลองมาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำที่ได้นะคะ เป็นน้ำสีเหลืองเข้มนะคะ ก็แสดงว่าน้อยกว่า 5.0 นะคะ ก็แสดงว่าน้ำในระบบเนี่ยมีความเป็นกรดสูงนะคะ เราจะแก้ไขน้ำที่เป็นกรดในระบบนะคะ ก็คือโดยการใส่ด่างลงไปนะคะ ก็คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ในการสาธิตขั้นตอนการวัด pH drop test นะคะ ก็จะเป็นการลดต้นทุนในการผลิตผักไฮโดรโปนิกได้นะคะ